อ้าว เดินกันเป็นคู่คู่ อ้าวสวัสดีครับ อ่ะ ไปคอมเมนต์
กุหลาบงาม น่าชม
โอ้
ภิรมย์รัก
แสงยังสวยอยู่เลย
แจ้งประจักษ์
อ้าวสวัสดีครับ
ไมตรี ที่แน่นหนา หยดน้ำค้างพราวพรม ดุจเม็ดงา หล่อเลี้ยงลา พฤกษา พาใจชม
ถ้อยวจี สุภาพ
โอ้
ดุจหยาดฝน
ไฟอย่างสวยไฟอย่างสวย
รินหล่นบน ดวงใจ ให้สุขสม
วาจางามตามทางแห่งนิยม คือพลัง ถนอมใจ ในหมู่เรา มิตรภาพงดงามล้อมดวงใจ เหมือนดาวใส ล้อมเดือนเด่นพราวพราง
สัมมาวาจา พานำทุกหนทาง
อ่าวิ่งกลับวิ่งกลับ
ให้ใจว่า
อ่าวิ่งคนเดียวอ่ะ
งอบอุ่น ไม่อ้างว้า
ชึบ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 
ง
ชมพูบานรับแสง แต่งพื้นลา
สะพานมิตรภาพ
เสริมสุธา ให้งาม
อ่าพี่เต้
ตามวิธี
ว้ามาแต่เช้านะ อ้าวไอ้วัน
ถ้อยคำดี คือแส
เอาใส่โกงมาใส่โกงมา เออ อ่าคนช่วย อ้าวอ้าว มามา ทีมหน้าเมืองมาแล้ว
ยิ้มแย้มแจ่มใส ออกกำลังกายตอนเช้า
เออ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละ สาธุสาธุ เออ เอายิ้มกับตาเรียกพี่มานามันบาน เอายิ้มยิ้ม เอาผมตัดคลิปอยู่นะ เอาเอาเอา action เออเปลี่ยนเปลี่ยน เออ
นายแบบก็อุตส่าห์ทำให้ดูแล้ว
อยากว่าแมวไม้ข้างบ้านนะให้ชัดนะ ไม่ได้เดี๋ยวแมวไม้วักกินกล้องนั่นแกแล้ว อ๋อ ออกกำลังกายกันอ๋อ ฮะ นู่นเดิน ครับครับ อ้าวหนึ่งสองสามเปลี่ยน action มั่งเด้อ เออ ผมทำคลิปอยู่นี่
รักคนไทย
อ่ารักมากๆนะ
รักคนไทย
โอเค
ลงเบอร์อะไรล่ะ ติ๊กต็อกแล้ว ลงเบอร์อะไรล่ะคะ
เบอร์อาเบอร์อา ก็หย่อนแซงไงไม่ช่วยไม่ธรรมดา
ลงติ๊กต็อกแล้ววันนี้นะ
ฮะ
ลงติ๊กต็อกแล้ววันนี้นะ
เอา
ต่อเช้าเราได้ใต้กันแล้วต่อเช้า
เออ
ต่อเช้าวัน รักมากมีลาลือ ทำสิ่งใดจงล่วงราบรื่น
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้พี่สาวมีความสุขมากมากสุขภาพแข็งแรง ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป
ดีโชคดีถูกหวย
ไหม
สู้ ให้ได้ค่ะแม่งกินสาย